โอเคกลับมาเจอกันอีกหนึ่งครั้งนะครับนะกับพี่ซุนคนเดิมนะลูกวันนี้ครับพี่เอาแนวข้อสอบ TPAT3 นะครับใน part ที่มีชื่อว่าความถนัดด้านตัวเลขมาติวให้ดูกันเช่นเคยนะครับข้อนี้ของเรานะครับทุกคนครับมันเป็นเนื้อหาของอนุกรมมิติเนาะแต่ว่าครั้งนี้ครับพี่เอามายากกว่าเดิมเนี่ยเล็กน้อยนะลูกนะมาลองดูโจทย์ข้อนี้กัน โจทย์ข้อนี้ของเรานะครับเขาถามใช่ไหมครับว่าหนูรู้ไหมว่าตอนนี้ฮะเลขถัดไปในลูกนะก็คือตัวไหนครับเลขถัดไปคือตัวอะไรที่ตอนนี้เรามองไม่เห็นถูกไหมลูกใช่ไหมมันตรงกับข้อไหนเนาะเขาถามหาตัวเนี้ย ต้องปะอยากรู้เขาว่าเลขตัวนี้มันคืออะไรนะครับเราต้องไปดูก่อนไหมครับว่าตอนนี้ลูกเลขของเราเป็นไงถ้าเกิดว่าใครก็ตามแต่นะครับติดตามมาตั้งแต่ตอนแรกๆเนาะหนูจะรู้นะครับว่าตอนนี้ถ้าเกิดหนูเห็นตัวเลขลูกมันมีการเพิ่มมีการลดแบบเนี้ยอันนี้ชัดเจนเลยว่าหนูต้องแบ่งลำดับหรือว่าแบ่งไอ้ชุดตัวเลขพวกนี้ครับออกเป็นหลายๆกลุ่มโอเคนะครับอย่างข้อนี้ครับเราก็ต้องแบ่งออกเป็นหลายกลุ่มจริงไหมลูกนะกลุ่มแรกของเราเนี่ยครับอาจจะมองว่าเฮ้ยตอนแรกเนี่ยอาจจะมี2ไง แล้วก็ไป4อ่ะ2ไป4เนี่ยคือบวก2ถูกไหมลูกแล้วไงต่อครับอันนี้มากลายเป็น10มันไม่บวก2ละมันก็ไม่ใช่คูณ2ด้วยจริงไหมแล้วอยู่ดีนะครับมันกลาย12เฉยเลยมันดูแบบมันดูไม่มีความต่อเนื่องมันดูไม่มีความเกี่ยวข้องกันว่าง่ายๆเถอะนะครับนะดังนั้นถ้าเกิดหนูเห็นอะไรแบบนี้ขึ้นมานะครับหนูก็ต้องเล็งแล้วว่าน่าจะไม่ใช่ลำดับแค่2ชุดเนี่ยมารวมกันมันน่าจะเป็นลำดับ3ชุดนั่นเองนะครับอย่างตอนนี้ครับเราอาจจะมองออกเลยลูกนะว่าถ้าเกิดหนูเล็งฮะเป็น2นะครับแล้วก็ไป7เนี่ยแล้วก็ไป12แล้วก็ไปอะไรเอ่ยเนี่ยมันดูมีความเป็นไปได้มากกว่าตามทันไหมครับได้ไหมทำไมอ่ะก็2ไป7มันบวก5ถูกไหมลูก7ไป12เนี่ยก็บวก5ตามทันปะได้ไหมครับก่อนที่เราจะมาสรุปคำตอบกันนะครับบนครับพี่ขอแนะนำนะฮะให้เราเนี่ยไปหาก่อนว่าแล้วความสัมพันธ์อื่นๆนะครับมันตรงด้วยไหมเช่นอย่างตอนนี้ครับหนูมองเห็นไหมลูกว่าเรามี12มี10แล้วก็มี8จริงปะชัดเจนไหมครับอันนี้คือการลดทีละเท่าไหร่ลูกลดทีละ2เนาะอันนี้ชัดเจนเคลียร์ตัวถัดไปแล้วครับอีกสักหนึ่งชุดนะครับนะอีกชุดหนึ่งของเราตอนนี้ลูกเป็นเลข4ไหมเป็นเลข5แล้วก็เป็นเลข6จริงปะก็คือเป็นไงครับบวกเพิ่มทีละ1ถูกต้องไหมครับงั้นตอนนี้ครับเราน่าจะพอมาสรุปได้แล้วจะมีลูกว่าจาก2ไป7เนี่ยมันบวก5นะ งั้นจาก7ไป12นี่ก็บวก5จริงปะดังนั้นตอนนี้ครับการจะหาตัวสุดท้ายของเราเนี่ยฮะไอตัวถัดไปเนี่ยไม่น่าจะยากจริงไหมลูกถูกต้องไหมเราก็จะมาสรุปนะครับว่าเพราะฉะนั้นอะไรเอ่ยของเราเนี่ยต้องมีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ เอา12ไหมลูกแล้วก็บวกด้วย5ป่ะคำตอบก็กลายเป็นอะไรเอ่ยเป็น17เก็ตไหมครับแบบนี้เนาะงั้นก็นะครับพี่ตอบเลยได้ไหมครับจะตอบว่าคำตอบของเราตรงกับข้อที่4นั่นเองจบเรียบร้อยสำหรับข้อนี้จบนะครับสำหรับแนวนี้เนาะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ